รีวิวเครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้า AI จาก Samsung แค่ใส่ผ้าเข้าไป AI คิดให้เลยนะคะ ว่าจะซักโหมดอะไร อบโหมดอะไร และสามารถควบคุมทุกอย่างผ่านแอป SmartThings ในสมาร์ทโฟนได้เลยนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวรีวิวลงรายละเอียดให้ดูกันนะคะ พร้อมกับซักผ้าจริงไปเลยค่ะ ยุคนี้เป็นยุคของ AI จริง ๆ นะคะ AI ที่เราคุ้นเคยก็มีหลายแบบเนาะ แต่ถ้าจะใกล้ตัวเข้ามาหน่อยนะคะ ก็คือ Galaxy AI ที่มีอยู่ในโทรศัพท์มือถือ ลบคนทำนู่นทำนี่ได้แบบฉลาดมาก ๆ ซึ่ง Samsung เขาไม่ได้มี AI อยู่แค่ในเฉพาะโทรศัพท์มือถือนะคะ แต่ว่าเครื่องซักผ้าก็มีเช่นเดียวกัน จริง ๆ ก่อนหน้านี้เนี่ยเฟื่องได้รีวิวไว้เซตหนึ่งแล้วนะคะ พร้อมกับพี่เติ้ลนะ มีฝาบนฝาหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเขามา bundle แบบที่โอ้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่น่าสนใจ และน่าจะช่วยประหยัดเวลาชาวแม่บ้านฝึกหัดทั้งหลายโดยเฉพาะคนที่อาจจะมีพื้นที่น้อยไม่ได้มีความรู้เรื่องแม่ศรีเรือนเท่าไหร่ ก็บอกกับดิฉันอีกแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูแต่ละเครื่องกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากเครื่องซักผ้ากันก่อนเลยนะคะ อย่างเครื่องซักผ้านี้นะคะ ก็มี AI เข้ามาช่วยเราในการซักผ้าหลายอัน เขาเรียกเทคโนโลยีรวมๆว่า AI Ecobubble Plus คือมันเป็นการแบบรวมทุกๆ อย่างที่จะทำให้การซักผ้าของเราเนี่ยสะดวกสบายยิ่งขึ้นแบบที่เราไม่ต้องคิด แต่ว่า AI คิดให้แทนนะคะ แล้วก็สามารถควบคุมทุกอย่างผ่านโทรศัพท์มือถือก็คือแอป SmartThings ซึ่งก็เป็น IoT ของ Samsung ที่มีอยู่มานานมากๆแล้วนะคะ เดี๋ยวไล่ AI ไปทีละอย่างนะคะว่ามันทำอะไรได้บ้างในแต่ละโหมดค่ะ อันแรกค่ะไฮไลท์เลยก็คือ AI Wash ค่ะ สิ่งที่เราต้องทำอย่างเดียวก็คือแค่ใส่ผ้าเข้าไปในนี้ แล้วเขาก็จะคำนวณเลือกโหมดที่เหมาะสมให้กับเราพร้อมกับคำนวณปริมาณน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มด้วย อันนี้ดีมากๆ บางทีเราไม่รู้ว่าอันนี้มัน cotton หรือว่าไนลอน หรือว่าโพลีเอสเตอร์หรืออะไรเงี้ยเอออันนี้ก็คือสามารถที่จะใส่เข้าไปในนี้เขาก็จะเลือกโหมดต่างๆ ให้เราเองนะคะ ถามว่าทำได้ยังไงนะคะเขามีเซ็นเซอร์ด้วยกัน 5 ตัวเพื่อที่จะแบบตรวจจับว่าเอ๊ะผ้านี้จะต้องซักยังไงนะคะ ก็มีทั้งแยกเนื้อผ้าคำนวณน้ำหนักผ้าวัดระดับความสกปรกของผ้ากำหนดปริมาณน้ำแล้วก็กำหนดปริมาณน้ำยาซักผ้านะคะ ใช่ค่ะ เขาสามารถที่จะกำหนดปริมาณน้ำยาซักผ้า แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มให้เราได้เลยนะคะ เป็นแบบ auto dispenser ก็คือแบบว่าเราไม่ต้องใส่เองทุกๆ ครั้งในการที่แบบใส่ประมาณนี้ละกัน อันนี้ก็คือใช้ความรู้สึกตลอดนะคะ บางทีก็ผ้าหอมไป บางทีก็เออไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ ซึ่งในนี้นะคะนี่ค่ะเขาก็จะมีช่องที่เป็น auto detergent แล้วก็ auto softener เราสามารถที่จะบอกว่าซื้อน้ำยาซักผ้ามา น้ำยาปรับผ้านุ่มมาใส่เข้าไปเก็บในนี้ได้เลย ไม่ต้องใส่ทุกครั้งในการซักนะคะ แล้วเขาเนี่ยก็จะปล่อยน้ำยาออกมาในปริมาณที่เหมาะสมให้กับเรานั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือสะดวกมากๆ เขาบอกว่าคนเราซักผ้าประมาณ week ละ 2-3 ครั้ง น่าจะอยู่ได้ประมาณ 1 เดือนนะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบก็มีแบบช่อง manual แต่แบบเรามีเทคโนโลยีเราก็ใส่ในช่องที่มัน auto สิคะ AI ที่ 2 ค่ะ คือ AI Ecobubble อันนี้เป็นเทคโนโลยีในการเปลี่ยนน้ำยาซักผ้าให้กลายเป็นฟองละเอียด การที่เป็นฟองละเอียดเนี่ยทำให้น้ำยาซักผ้านะคะ สามารถแทรกซึมเข้าไปในเนื้อผ้าได้ดีกว่าทำให้สามารถขจัดคราบสกปรกได้ดีขึ้น แล้วก็อ่อนโยนกับเนื้อผ้ามากกว่า แล้วพอมันเป็นฟองละเอียดเนี่ยคล้ายๆกับเวลาเราถูสบู่เนาะพอมีใยขัดตัวใช้สบู่ติดเดียวมันก็แบบโหฟองฟูเลย อันนี้ก็คล้ายๆกันนะคะ คือประหยัดน้ำยาซักผ้ามากกว่า แล้วก็ประหยัดน้ำในการซักมากกว่า พอใช้น้ำน้อยซักได้สะอาดขึ้นในเวลาอันรวดเร็วขึ้นก็ประหยัดไฟไปโดยปริยายเลยนะคะ AI ตัวถัดมานะคะคือ AI Control จดจำการใช้งานของเรา ง่ายๆเลยก็คือแบบว่าเราอาจจะซักผ้าโหมดไหนบ่อยที่สุด ใช้เกินไปเป็น 10 ครั้งเนี่ยเขาก็จะบอกว่า อ๋ออาจจะเป็นคนออกกำลังกายบ่อยซัก Active Wear บ่อย เขาก็จะขึ้นมาเลยในนี้นะคะว่าซักโหมด Active Wear ไหม อีกอันนึงนะคะที่เป็นโหมดอัจฉริยะมากๆ ที่แบบน่าจะโดนใจใครหลายๆคนก็คือโหมด Auto Open Door พอซักผ้าเสร็จอะเครื่องฝาหน้าเขาจะเด้งออกมาเองเลย เพื่อให้มันแบบแง้มนิดๆเปิดหน่อยๆ หลายคนคงเคยมีประสบการณ์ใช่ไหมคะ เอาผ้าเข้าเครื่องสบายไม่ต้องคิดอะไรเองปุ๊บปุ๊บปุ๊บอีกทีลืมค่ะ <laughs> เปิดออกมาผ้าเหม็นจ้าก็ต้องซักใหม่เสียเวลาเปลืองไฟเปลืองทุกอย่างนะคะ อันนี้ก็คือแบบว่าออกมานิดนึงแล้วก็แน่นอนมันจะมี notification เข้ามาใน Smart Thing ของเราไม่ลืมแน่นอนคราวนี้ผ้าไม่เหม็นไม่ต้องซักใหม่ค่ะ มาค่ะ พูดมาเยอะแล้วนะคะ มาทดสอบซักจริงกันดีกว่า โอเค ชึบเสื้อยืดธรรมดาชุดนอนอะไรเงี้ยที่มันเป็นสีเข้มนะคะ เราก็จะใส่เข้าไปในนี้ฟ้าบกดเปิดเครื่องนะคะ ก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ เราก็สามารถควบคุมตรงนี้ได้นะคะ ตามปกติ แต่ว่าด้วยความเก๋นะคะ เราจะควบคุมผ่านสมาร์ทโฟนนะคะ กดตรงนี้นะคะ เราก็จะมาสามารถ control เครื่องซักผ้าผ่านทางโทรศัพท์มือถือได้ เราก็กดไปที่ Cycle ค่ะ นี่กดไปที่ AI Wash นะคะ ไม่รู้ผ้าอะไรจริงๆมีหลายแบบมากเลยนะคะ เราเลือกได้ แต่ถ้าไม่รู้ก็ AI เลยจ้า เสร็จแล้วเราก็กดไปที่ Start ค่ะ นี่เขากำลัง sensing the load นะคะ วัดอยู่ว่าผ้าหนักเปล่า ต้องปล่อยน้ำยาเท่าไหร่ ข้อดีของการใช้แอปคืออะไรรู้ป่ะ สามารถมี AI อีกหนึ่งอย่าง ก็คือ AI Energy Mode เข้ายังไง ทำยังไงนะคะ กดไปที่ Life Life เสร็จก็จะมี Energy AI Energy Mode นะคะ เขาก็จะช่วยเราประหยัดค่าไฟ เราสามารถดู stat ย้อนหลังแบบนี้ได้นะคะ แล้วเขาบอกช่วย save ค่าไฟเนี่ยสูงสุด 70% เลยนะคะ ซักเงียบมากนะคะ เขามีเทคโนโลยีลดแรงสั่นสะเทือนระหว่างซักนะคะ เมื่อกี้เงียบมาก แต่ตอนนี้เริ่มมีเสียงเสียงอะไรรู้ไหมคะ เขาปล่อยน้ำค่ะ แต่ว่าตอนซักจริงๆอะลองมาแล้ว เงียบก็ถือว่าดีค่ะ บางทีแบบอยู่ในพื้นที่จำกัด คนจะซักผ้ากลัวคนที่ยังไม่ตื่นอะไรเงี้ย เวลาที่เราสามารถควบคุมผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะคะ ก็คือทำได้หลายอย่างหนึ่งก็คือสะดวกเลย ก็คือช่วยเราควบคุมจากระยะไกลประหยัดเวลาอะไรต่างๆได้นะคะบริหารจัดการเวลาได้แบบไม่ลืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถ track สิ่งต่างๆ ได้มากขึ้น อย่างเนี้ยปกติเราไม่รู้ใช่ป่ะเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละอันเราใช้งานไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยอันนี้ก็คือสามารถดูได้ปรับปรุงได้ อะไรที่วัดผลได้สามารถปรับปรุงแล้วก็แก้ไขได้นะคะ ระหว่างที่เรารอผ้าซักนะคะ เราก็จะมารีวิวเครื่องอบผ้าอันนี้ไปเลยดีกว่านะคะ ซึ่งถามว่าทำไมเอามารีวิวพร้อมกัน อย่างที่บอกไปค่ะ เขาเป็นเพื่อนกันสามารถทำงานร่วมกันได้เป็นทีมเวิร์กนะคะ ทีมเวิร์กยังไงอะเวลาที่ปกติเราแบบสแกนผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วว่านี่คือ cotton อันนี้เนี่ยเขาจะรับข้อมูลมาจากเครื่องซักผ้าทำงานต่อกันได้เลยนะคะ ว่าโอเคผ้าเป็นแบบนี้ปริมาณปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็คือไม่ต้องมาเซตตั้งค่าอะไรใหม่อีกแล้วนะคะ ซึ่งแผงควบคุมเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้แผงควบคุมจากเครื่องซักผ้าควบคุมสิ่งนี้ได้ด้วยนะคะเขาเรียกว่า all in one control นะคะ ถามว่าแบบ use case คืออะไรบ้าง สมมตินะ สมมติว่าเรามีพื้นที่จำกัดใช่ปะอยากจะแบบตั้งไว้ในคอนโด เราสามารถเอาเครื่องอบผ้าไปไว้ข้างบน stack ขึ้นไปสูงๆแบบนี้ได้ แล้วบางทีแบบเปิดปุ๊บปุ๊บเรากดไม่ถึงใช่ไหม ก็คือสามารถควบคุม dryer เนี่ย สังเกตว่ามันจะมีขึ้นมาตรงนี้นะคะ นี่ washer อยู่แต่ว่าตรงนี้จะเป็น dryer มาพูดถึงเครื่องอบผ้ากันบ้างดีกว่านะคะ อันนี้เนี่ยเขาใช้ระบบ hybrid heat pump ถามว่าคืออะไรนะคะ ปกติเครื่องอบผ้าถ้าใครเคยใช้งานเนาะ มันก็จะมีแบบว่าแห้งจริงสะอาดจริงแหละ แต่บางทีเอาผ้าออกมาคือแบบร้อนแล้วหลายๆครั้งอะเสื้อผ้าผู้หญิงทั้งหลายแหละนะคะแบบห้ามไปอยู่ในความร้อนจัดอะไรแบบนั้นอะบางทีอบก็ไม่สะดวก แต่ว่า Hybrid Heat Pump อันนี้เนี่ยคือเทคโนโลยีที่ทำให้เราสามารถอบผ้าด้วยอุณหภูมิที่ต่ำที่สุด คือไม่ได้ไปทำร้ายผ้าผ้าหดผ้ากรอบอะไรขนาดนั้น แต่ว่าสามารถแห้งเร็ว แล้วก็เป็นระบบที่ประหยัดไฟที่สุดด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็เป็นระบบที่ไม่ต้องต่อท่อเพื่อระบายอากาศออกมาด้วย ก็ประหยัดพื้นที่ไปอีกค่ะ บอกแล้วว่าเหมาะเอาไปอยู่ในคอนโด duplex อะไรของเราที่แบบพื้นที่จำกัดแล้วไม่ต้องแบบเถอะทะค่ะ และเครื่องอบผ้าเป็นเพื่อนกับเครื่องซักผ้านะคะเขาก็มี AI มาเช่นเดียวกันค่ะ เรียกว่า AI Dry นะคะเขาก็จะมีเซ็นเซอร์ในการตรวจจับความชื้นนะคะ แล้วก็ควบคุมอุณหภูมิในตัวถังอย่างต่อเนื่อง สามารถทำให้เราอบผ้าได้รวดเร็ว แม่นยำแล้วก็นุ่มนวลนะคะ ค่ะผ้าซักเสร็จเรียบร้อยแล้ว หอม ซักเสร็จแล้วนะคะ เราก็ นี่ค่ะฟืบ อบผ้ากันซะหน่อย นี่ไงมันขึ้นมาเลยเธอ ตอนแรกเขาบอกว่าอบผ้าด้วย AI แต่นี้ขึ้นว่าผ้าฝ้ายข้อมูล sync เลย เอาผ้าเข้าปุ๊บก็คือกดอันนี้ได้เลย เขาก็ทำงานเลย หรือว่าจริงๆ เราก็สามารถควบคุมผ่านแอป SmartThings ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วแต่ถนัดเลยค่ะ หลายๆคนนะคะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมต้องอบผ้าด้วยซักแล้วตากเอาไม่ได้หรอ ก็ตากได้ค่ะ แต่ว่าการที่มีเครื่องอบเนี่ยจะมาช่วยทำลายข้อจำกัดหลายๆอย่างนะคะ 1 คือประหยัดพื้นที่หลายคนอาจจะแบบอยู่คอนโด อยู่พื้นที่ที่อาจจะไม่ได้มีพื้นที่ตากมาก บางทีอาจจะต้องแบ่งตากแบ่งซัก อันนี้ก็คือแบบว่าซักทีเดียว อบทีเดียวไปได้เลย 2 ค่ะก็คือไม่ต้องรอผ้าแห้งประหยัดเวลานะคะ 3 คือเรื่องสุขอนามัยนะคะ หลาย ๆ ครั้งแบบประเทศไทยมี PM มีฝุ่นกลิ่นไก่ย่างกะเพราอะไรเงี้ยอาจจะมาอยู่ในผ้าของเราได้ทำให้อาจจะต้องซักซ้ำค่ะ แล้วก็ 4 ค่ะหลาย ๆ ครั้งเวลาเราตากผ้าสีใช่ปะบางทีโดนแดดเลียมากเกินไปนะคะ สีมันก็จะซีดลงได้ อันนี้ก็อบเอา แล้วพออบใช่ปะเขามีการฆ่าเชื้อได้ด้วย ก็เป็นการแบบ hygiene ขึ้นไปอีกนะคะ อีกหนึ่ง step ค่ะ แล้วก็เครื่องอบผ้านะคะมี auto open door เหมือนกัน ก็คือพออบเสร็จฝาก็จะเด้งออกมาเพื่อระบายอากาศค่ะ
นี่ อบเสร็จเรียบร้อย โอ้โห feel แบบเหมือนตากแดดอุ่นๆ มาใหม่เลยนะคะ ไม่ได้ร้อนจี
สรุปนะคะนี่ก็คือเครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้าจาก Samsung ที่ให้ AI มากับเรานะคะ ช่วยให้คุณแม่บ้านพ่อบ้านที่อาจจะแบบว่าต้องทำงานบ้านแต่อาจจะไม่มีความรู้หรือว่าอยากประหยัดเวลาให้มากขึ้นได้นะคะ ในการซักแล้วก็อบของเราเลยทำงานร่วมกันได้ควบคุมผ่านแอป SmartThings ได้นะคะ ในมือถือง่ายมากๆและมีแบบทุกอย่างที่คิดมาเผื่อเราแล้วแหละว่า pain point ของคนซักผ้าคืออะไรบ้างนะคะ และอีกอันที่เฟื่องว่าน่าจะช่วยได้มากก็คือการที่มี auto dispenser ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาซักผ้าทีเดียวไม่ต้องแบบเปิดฝาอะไรหลายๆรอบนะคะ อันนี้น่าจะประหยัดเวลาไปได้เยอะ และที่สำคัญนะคะก็คือประหยัดพลังงานมากขึ้นด้วยนะคะ ถามถึงราคานะคะ เครื่องซักผ้าอยู่ที่ 50,000 ต้น ส่วนเครื่องอบผ้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60,000 ต้น ซึ่งแต่ละช่วงเขาจะมีโปรโมชั่นลดหลั่นกันไป ไปดูหน้าเว็บไซต์ หรือว่าไปแบบร้านค้าตัวแทนจำหน่ายของ Samsung ได้นะคะ
ซึ่งวันนี้LDA Review มีโค้ดส่วนลดมาให้นะคะ Rainy03 ใส่โค้ดบนหน้าเว็บลดอีก 10%เลยค่ะ
ราคานะคะก็ถือว่าค่อนข้างสูงเลยค่ะ แต่ว่าประหยัดไฟมากๆเพิ่งเลยมองว่าเป็นการลงทุนที่เป็นแบบใครไม่ได้เปลี่ยนเครื่องซักผ้ามานานมากๆแล้ว อยากจะได้เทคโนโลยีใหม่เสียงเงียบ ช่วยประหยัดไฟได้อะไรหลายๆอย่างที่มันแบบไฮเทคมากขึ้น ก็เปลี่ยนมาแล้วเป็น long term investment ใช้ไปได้ยาวๆเป็น 10 ปีได้เลยนะคะ ก็ลองดูสำหรับใครกำลังหาเครื่องซักผ้าใหม่ๆต้อนรับอากาศฝนตกแดดออกของประเทศไทยเลยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ลองให้ดูอยากรู้ถามมาLDA Review เย้